เมื่อหัวหน้างานบริหารงานผิดพลาด ลูกน้องรู้สึกว่าทำงานเหนื่อยทำงานมากแต่ผลลัพธ์ได้น้อย แก้ไขยังไงด้วย 5 ขั้นตอนนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เลือกงานที่ใช่ค่ะ คือกำหนดขอบเขตงาน ลำดับงานให้ชัดเจนนะคะ ว่าจะต้องมีรายการอะไรที่จะต้องทำบ้าง และจะต้องมีขั้นตอน 1 2 3 4 อะไรบ้างค่ะ อันที่2นะคะ คือการเลือกคนที่เหมาะกับงานค่ะ คือคนที่มีประสบการณ์ มีความรู้ความสามารถเหมาะกับงานนั้นๆที่จะต้องทำนะคะ อันที่3ค่ะ คือการมอบหมายอย่างถูกวิธีนะคะ ดูจริตของลูกน้องให้ถูกค่ะ ว่าลูกน้องเราเป็นคนแบบไหน ต้องการการสั่งงานโดยตรง หรือว่าแค่ไกด์ไลน์เขาก็พอไม่ต้องจู้จี้หนักมากนะคะ ข้อที่4นะคะ คือการดูถามค่ะ คือการติดตามความก้าวหน้าโครงการเป็นระยะระยะกับลูกน้องค่ะ ว่าโครงการนั้นมีความก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ อันที่5ค่ะ ประเมินผลงานค่ะ ถ้าเขาทำได้ดีก็ควรประเมินผลงานให้เขาได้รับรางวัลเป็นกำลังใจในการทำงานนะคะทำ5ขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ลูกน้องก็จะรู้สึกว่าทำงานไม่มากแต่ได้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นค่ะ